I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My
สวัสดีค่ะ มาพบครูหญิงนะคะคาบเรียนวิทยาศาสตร์เองนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะเนาะนักเรียนระดับชั้นป .3 เนี่ยได้ทำกิจกรรมก็คือ DIY นะคะที่คุณครู ให้ไปนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยเลือกเกี่ยวกับว่านักเรียนเนี่ยจะทำเกี่ยวกับของเล่นหรือของใช้นั่นเองนะคะเนาะซึ่งครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนเนี่ยลองไปทำดูนะบางคนก็ส่งมาแล้วน่ารักมากๆเลยนะคะเนาะเกี่ยวกับ DIY นั่นเองนะคะเนาะบางคนก็ทำเกี่ยวกับ หุ่นยนต์นะคะเนาะบางคนก็ทำเกี่ยวกับที่ใส่ดินสอเล็กๆนะบางคนก็ทำเป็นของเล่นที่เกี่ยวกับ รถนะคะเนาะแล้วก็ทำกระถางได้ด้วยนะคะเนาะเยอะแยะมากมายเลยที่ผู้ปกครองนะได้ส่งมาให้คุณครูได้ดูกันนะคะเนาะแล้วส่วนที่จะนำมาส่งที่โรงเรียนของเรานะคะเนาะก็สามารถนำมาส่งได้แล้วก็เขียนชื่อว่าเป็นของคุณครูหญิงนะคะรายวิชาวิทยาศาสตร์เพราะว่าในระดับชั้นป .3 เนี่ยจะมีคุณครูที่ปรึกษาเนี่ยเขาได้ สั่งกิจกรรม DIY ไป เหมือนกันนะคะก็เลยอยากให้ คนที่มาส่งในโรงเรียนเนี่ยให้เขียนชื่อแล้วก็รายวิชาให้เรียบร้อยนะคะจะได้ไม่สับสนนะคะเนาะอ่ะโอเค สำหรับคาบนี้นะคะเหมือนเดิมเลยนะคะซึ่งครูก็จะมีเกี่ยวกับวัตถุเหมือนเดิมยังไม่ไปไหนแต่ว่าคุณครูจะสอนเกี่ยวกับคุณสมบัติของ วัตถุหรือวัสดุที่นักเรียนเนี่ยเรียนไปว่าแต่ละชิ้นแต่ละส่วนเนี่ยจะมีความแข็งแรงความเหนียวหรือความหนาแน่นอะไรนะคะก่อนอื่นที่จะลงเนื้อหาเดี๋ยวเรามาดูช่วงดูนาวสำหรับคาบนี้กันก่อนค่ะ ดูนะสำหรับคาบนี้ที่ครูเนี่ยทิ้งท้ายไว้ว่าอีก5ข้อนะเราจะมาทำในสัปดาห์นี้นะก่อนหน้าอาทิตย์ที่แล้วเราทำไปแล้ว5ข้อนะคะสัปดาห์นี้ก็จะมาทำอีก5ข้อดูซิว่าในสัปดาห์ที่แล้วที่นักเรียนเนี่ยตอบไม่ถูกต้องนะก็จะมาแก้ตัวในสัปดาห์นี้นะคะซึ่งจะมี5ข้อ10วินาทีแล้วก็จะมีช้อยให้เลือกนะคะเนาะง่ายนะคะเนาะมากๆเลยสำหรับนักเรียนระดับชั้นป.3 นั่นเองนะคะเนาะจะเป็นเกมที่สนุกสนุกก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั่นเองนะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับผมพบกับพี่วีนะครับแล้วก็ช่อง V Game Kids นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมตอบปัญหาอะไรเอ่ยนะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด10ข้อเราจะมาฝึกสมองประลองปัญญาน้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับข้อที่6นั่งเท้าแขนกินแกงก่อนพระ หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อกอไก่ทัพพี ข้อที่7หุบเท่ากระบอกคลี่ออกเท่ากระด้ง เฉลยข้อที่ 7 นะครับ ขอไข่ล่ม ข้อที่ 8 สองหูสี่ตาเมื่อจะใช้งานขึ้นมาเอาขาไว้ที่หู หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อกอไก่แว่นตา ข้อที่ 9 สุกไม่รู้หอม งอมไม่รู้หล่น แห้งเหี่ยวคาต้นคนกินได้ หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อกอไก่ข้าวโพด ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 10 เรือนปั้นหยา ทาสีเขียว นอนคนเดียว กางมุ้งขาว หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อขอไข่น้อยนา
อ่ะโอเคเป็นยังไงบ้างคะเนาะก็เกมก็จบไปแล้วนะคะจะมี5ข้อ10วินาทีนะคะที่นักเรียนทำไปแล้วใครที่ตอบถูกต้องนะคะก็คือเก่งมากๆเลยส่วนใครที่ตอบยังตอบผิดเนาะไม่เป็นไรนะคุณครูก็จะมีเกมแบบนี้ให้เล่นนะคะเนาะก็จะเล่นไปเรื่อยๆเองก็คืออาจจะเว้นสัปดาห์หรืออาจจะมีแบบถัดไปก็ได้นะคะเนาะไม่เป็นไรอาจจะเป็นแบบง่ายๆนะคะไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากด้วยสำหรับนักเรียนระดับชั้นป.3 นั่นเองนะคะเนาะอ่ะโอเคนะคะมาดูเนื้อหาสำหรับวันนี้ว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ มาดู Purpose นะคะ Purpose วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุนั่นเองนะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถอธิบายเกี่ยวกับวัสดุนะคะเนาะเกี่ยวกับอธิบายกับวัสดุประกอบขึ้นจากสิ่งย่อยๆนะคะซึ่งจะสามารถแยกออกจากกันได้และประกอบมาเป็นวัตถุชิ้นใหม่นั่นเองโดยจะใช้หลักฐานเชิงประจักษ์แต่คงจะแทรกเกี่ยวกับคุณสมบัติของวัตถุเข้าไปด้วยค่ะว่ามันมีลักษณะยังไงแต่ละชิ้นแต่ละส่วนหรือ มีความแข็งแรงมีความเปราะแตกง่ายยังไงเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง มาดูค่ะ นะคะ สมบัติของวัสดุนะคะเนาะมีอะไรบ้างมาดูซิมีอะไรบ้างเขาบอกว่าสิ่งที่นำมาทำเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะที่อยู่รอบๆตัวเราเลยทั้งว่าไม่ว่าจะเป็นวัสดุจากธรรมชาติหรือวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเนาะอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะก็อย่างเช่น ไม้ขนสัตว์ใยไหมเปลือกหอยนะคะดินเหนียวดินหินทรายนะแล้วก็วัสดุสังเคราะห์ก็อย่างเช่นพวกพลาสติกนะคะใยสังเคราะห์ต่างๆนะคะพวกนี้นั่นเองนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าคุณสมบัติของพวกนี้มีอะไรบ้างนะคะเนาะอ่ะต่อไปค่ะ มาดูค่ะ สมบัติของวัสดุที่อยู่รอบๆตัวเรา มีอะไรบ้างนะหนึ่ง สมบัติทางกายภาพของ วัสดุนั่นเอง มีอะไรบ้างคะกายภาพเขาบอกว่าสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยนะคะจากวัสดุนะคะต่างๆ ได้แก่ผ้า แก้ว พลาสติก ยาง ไม้ อิฐ หิน กระดาษ โลหะ พวกนี้ที่เราเรียนไปแล้วว่ามีการจำแนกเป็นยังไงนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หรือวัสดุสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีสมบัติทางกายภาพอย่างเหมือนกันเนาะบางอย่างเหมือนกัน บางอย่างก็ไม่เหมือนกันก็แตกต่างกันออกไปนะคะวัสดุประเภทแก้วนะคะ และไม้เนี่ยก็มีความแข็งแรงเหมือนกันนั่นเอง แต่ว่าแก้วอาจจะแตกง่ายกว่าไม้นั่นเองนะคะเนาะ สมบัติทางกายภาพก็คือสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้มองเห็นได้แล้วก็สามารถสัมผัสได้นั่นเองเขาจึงเรียกว่าสมบัติทางกายภาพนั่นเองมาดูซิ มาดูสมบัติของวัสดุมีอะไรบ้างที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือความยืดหยุ่น ความแข็งแรง ความเหนียว แล้วก็การนำความร้อน การนำไฟฟ้า แล้วก็ความหนาแน่น พวกนี้จะเป็นสมบัติของวัสดุที่เรามาใช้ที่อยู่รอบๆตัวเรานะ ที่เราเอามาประดิษฐ์ไม่ว่าจะเป็นของเล่นของใช้นะคะต่างๆ นั่นเองนะคะ จะต้องมีคุณสมบัติว่าเราจะใช้ในเหมาะสมกับที่เราใช้งานหรือไม่ มีความแข็งแรงหรือไม่ มีความเหนียวหรือไม่ หรืออาจจะนำไฟฟ้าได้ อาจจะนำความร้อนได้พวกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ สมบัติต่างๆของวัสดุกันเลยค่ะ มาดูซิอันแรกก็คือ อันที่หนึ่งความยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นยังไงคะเขาบอกว่าเปลี่ยนรูปร่างเมื่อมีแรงกระทำนะคะเนาะมากระทำนะมันจะสามารถเปลี่ยนรูปร่างกลับสู่สภาพเดิมได้นั่นเองนักเรียนนะเมื่อมีการยืดหยุ่นออกขยายใหญ่ออก ดังนั้นมันก็สามารถกลับมาเป็นรูปร่างทรงเดิมได้ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น ยางยืดกางเกงเห็นไหมคะ หนังยางเส้นเอ็น ลูกบอลยางแล้วก็ฟองน้ำพวกนี้นั่นเอง อันนี้คือเกี่ยวกับคุณสมบัติความยืดหยุ่นของวัสดุนั่นเองนะคะเนาะอ่ะ ต่อไปอันที่สองนะคุณครูอาจจะพูดไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับ สมบัติของวัสดุหรือวัตถุนั่นเองนะคะเนาะมาดูอันที่สองนะความแข็งแรงมาดูซิเขาบอกว่าความแข็งแรงเนี่ยความทนทานต่อการขูดขีดนะคะเนาะหรือความทนทานต่อวัสดุที่มีความแข็งแรงทนทานต่อการขูดขีดไม่ว่าจะเป็นรอยหรืออาจจะเป็นพวกสิ่ง ขีดให้มันเกิดเห็นได้ชัดเจนนะคะเนาะก็อย่างเช่นอะไรก็อย่างเช่นเหล็กใช้ทำมีดนะคะเพราะมีความแข็งแรง หรืออาจจะเป็นเพชรนะเป็นวัสดุที่แข็งแรงแล้วก็ทนทาน หรืออาจจะเป็นอะไรคะที่แข็งแข็งนะ อาจจะเป็นแก้วนะคะเนาะพวกนี้นะคะเนาะหรืออาจจะเป็นไม้นะคะเนาะที่มีความแข็งแรงนั่นเองนะซึ่งเราจะทดสอบโดยการนำเอาวัสดุมาขีดข่วนนะคะเนาะว่ามันมีความแข็งแรงจริงหรือไม่ มาดูอันที่3อันที่3ก็คือความเหนียว ความเหนียวก็คืออะไร ความเหนียวก็คือความสามารถในการรับแรงหรือรับน้ำหนักนะคะได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นอะไร เช่นเส้นเอ็นเหนียวกว่าเส้นด้าย เวลาดึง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 เราดึงเส้นด้ายแป๊บเดียวมันก็ขาดแล้วใช่ไหมเมื่อเราเอาเส้นเอ็นกับเส้นด้ายมาเปรียบเทียบกัน แล้วก็ดึงเส้นเอ็นมาดึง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 ก็จะมีความ เหนียวนั่นเองนะคะเนาะเหนียวกว่าเส้นด้ายเล็กๆอีกนะคะเนาะซึ่งวัสดุที่รับน้ำหนักได้นะคะ จะเท่ากับมีความเหนียวมากๆเลยนั่นเองนะคะเนาะอ่ะต่อไปค่ะ มาดูอันที่4อันที่4ก็คือการนำความร้อน การนำความร้อนก็คือการถ่ายโอนความร้อนไปยังอีกวัตถุหนึ่งอีกวัตถุหนึ่งถ่ายโอนความร้อนไปยังอีกวัตถุหนึ่งนั่นเองนะคะนี่ก็คือการนำความร้อนนั่นเอง จากบริเวณที่อุณหภูมิสูง อุณหภูมิสูงคืออะไร อุณหภูมิสูงก็คืออุณหภูมิที่มีความร้อนมาก ก็ยังไปยังอุณหภูมิที่ไม่มีความร้อนเลยก็คืออุณหภูมิต่ำนั่นเอง จากร้อนไปยังที่ไม่มีความร้อนนั่นเองนะคะเนาะเขาบอกว่าตัวนำความร้อนนี่ก็อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น เงิน ทองแดง เหล็กอลูมิเนียมพวกนี้นะคะ นี่ก็คือการนำความร้อนไปหา วัตถุที่ไม่มีความร้อนนะคะกลาย เมื่อวัตถุที่มีความร้อนไปยังที่วัตถุที่ไม่มีความร้อน สุดท้ายมาก็กลายเป็นวัตถุที่มีความร้อนทั้งสองอันนั่นเองนะคะเนาะอันนี้ก็คือการนำความร้อนนั่นเองนะมันมีฉนวนความร้อนอีกด้วยนะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างฉนวนความร้อนฉนวนความร้อนคืออะไรฉนวนความร้อนก็คือวัตถุหนึ่งนะที่ไม่เกิดความร้อนเลยหรือไม่มีการถ่ายโอนความร้อนนั่นเองก็อย่างเช่นผ้าไม้นะคะยางพวกนี้นั่นเองนะคะก็คือวัสดุที่ไม่มีความร้อนนั่นเองนะคะเนาะอ่ะ มาดูต่อไปค่ะ มาดูอันที่5อันที่5ก็คือการนำไฟฟ้า การนำไฟฟ้าก็คืออะไรคะก็คือความสามารถในการถ่ายโอนไฟฟ้าหรือถ่ายโอนอิเล็กตรอน หรือถ่ายโอนประจุไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งสิ่งพวกนี้ก็คือยอมให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่าน ใครเคยถูกไฟช็อตหรือไฟดูดบ้างนะคะ ก็คือจะมีลักษณะคล้ายๆแบบนั้น เราจะรู้สึกว่าเอ้ยตรงเนี้ยนะวัตถุเนี้ยมันสามารถนำไฟฟ้าได้เลย เมื่อเราไปจับเนี่ยอาจจะถูกไฟช็อตหรือไฟดูดได้นั่นเองนะเนาะเขาเรียกว่าตัวนำไฟฟ้า ตัวนำไฟฟ้ามีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นเหล็ก เงิน ทองแดง ทองคำอะไรอีกคะ พวกที่เป็นอลูมิเนียมต่างๆนั่นเองนะคะเนาะอันนี้ก็คือเป็นตัวนำไฟฟ้า ส่วนฉนวนไฟฟ้า ฉนวนไฟฟ้าคืออะไร มาทำไมนะฉนวนไฟฟ้าก็คือ อย่าตกใจนะ ฉนวนไฟฟ้าก็คือเป็นตัวที่ไม่สามารถให้ไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านมายังวัตถุหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือไม่ให้ไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านเลย หรือประจุไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านเลยนะคะ ก็คืออย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นยางพวกพลาสติกนะคะ พวกผ้าพวกนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นฉนวนไฟฟ้า ตัวนำไฟฟ้าก็คือเป็นตัวที่ถ่ายโอนอิเล็กตรอนหรือถ่ายโอนไฟฟ้านั่นเอง ส่วนฉนวนไฟฟ้าก็คือเป็นตัวที่ไม่ให้ไฟฟ้ามันไหลผ่านนั่นเองนะคะเนาะอ่ะ ต่อไปแล้วนะ มาดูโลหะคุณครูจะยกตัวอย่างให้โลหะ โลหะคืออะไร โลหะก็คือเป็นพวกเหล็กต่างๆนั่นเองนะคะเนาะก็คือเป็นพวกอลูมิเนียมทองแดงเงินทองพวกนี้นะคะ ซึ่งครูก็จะเปรียบเทียบว่าโลหะชนิดไหนที่สามารถนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดนั่นเองนะคะเนาะก็คือมีอะไรบ้าง อันดับหนึ่งก็คืออะไรคะ เงินนั่นเองนะคะ เงินนั่นเองนะคะ ก็คือสามารถนำไฟฟ้าได้ อันดับที่สองก็คือทองแดง ทองแดงก็คือมีสถานะเป็นโลหะนะคะเนาะคุณสมบัติก็คือเป็นโลหะนั่นแหละนะเนาะสถานะของแข็งนะคะของไทยค่ะสถานะของแข็งแต่คุณสมบัติเป็นเหล็กนะคะ สามารถนำไฟฟ้าได้อันดับที่2อันดับที่3ก็คือทอง ทองก็สามารถนำไฟฟ้าได้นั่นเองนะไส้ดินสอค่ะไส้ดินสอก็เป็นแกไฟต์แกไฟต์สามารถทำไฟฟ้าได้มีคุณสมบัติเป็นคาร์บอนนั่นเองนะคะเนาะไส้ดินสอไม่ใช่เอาไส้ดินสอไปเสียบไฟนะคุณครูไม่แนะนำให้ลองไปทำนะคะเนาะก็คือไส้ดินสอก็สามารถนำไฟฟ้าได้ด้วยนั่นเองนะคะเนาะอ่ะต่อไปค่ะ อันนี้ฉนวนไฟฟ้าที่คุณครูอธิบายไปแล้วว่ามันไม่สามารถให้วัตถุเนี่ยไหลผ่านได้ก็คือไม่ให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านนั่นเองนะคะเนาะก็อย่างเช่นยางลบนะพลาสติกยางไม้นะเป็นผ้าพวกนี้นั่นเองเขาเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านะคะเนาะ มาต่อไปตัวนำไฟฟ้านะคะ ที่ครูพูดไปแล้ว ส่วนตรงนี้ครูจะพูดเกี่ยวกับคร่าวๆนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปเรียนตอนที่ป.5 ป.6 นะคะเนาะฉนวนไฟฟ้าก็จะเป็นพวกพลาสติกที่หุ้มไฟที่หุ้มทองแดงที่อยู่เป็นไฟนะคะเนาะอันนี้ก็คือเป็นฉนวนไฟฟ้าที่อยู่ข้างนอกที่นักเรียนเห็นสายไฟฟ้าไหมหรือสายทีวีหรือปลั๊กทีวีนะคะจะมีลักษณะสีดำสีดำนั่นก็คือเป็นฉนวนไฟฟ้าที่ไม่สามารถให้ไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านได้เองส่วนที่นำไฟฟ้านะคะก็คืออยู่ใน สีดำๆอยู่ข้างในนะคะเนาะอยู่ข้างในสายเองก็คือเป็นตัวนำไฟฟ้านั่นเองนะคะเนาะอ่ะ นี่ก็คือตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้า มาดูคุณสมบัติข้อที่6นะคุณสมบัติข้อที่6ก็คือความหนาแน่น ความหนาแน่นนั่นเองนะคะเนาะความหนาแน่นก็คือมันจะมีสูตรนะคะ แต่ถ้าเป็นสำหรับระดับชั้นป.3 อาจจะยากนิดนึงนะถ้านักเรียนเนี่ยเปิดโรงเรียนมาก่อนเดี๋ยวครูจะค่อยๆสอนว่ามันมีอะไรบ้างนะคะถ้าสอนในแบบออนไลน์แบบนี้นักเรียนงงแน่นอน นะคะเนาะไม่เข้าใจแน่นอนเดี๋ยวครูจะมาสอนอีกรอบเพราะว่าเป็นการคำนวณที่ง่ายๆนะคะเนาะให้นักเรียนเนี่ยสามารถคิดได้นั่นเองนะคะระดับชั้นป.3 นะเนาะ ปริมาณเนื้อสารใน1หน่วยปริมาตรนะคะเนาะจะมีสูตรให้นะคะเนาะนะความหนาแน่นคืออะไรก็คือวัสดุเนื้อแน่นแล้วก็ความหนาแน่นของเนื้อเนี่ยจะมีลักษณะว่ามีลักษณะ หนาหรือบางพวกนี้นะคะเนาะบางคนก็บอกว่าลอยแพมีน้ำหนักน้อยกว่าซึ่งความหนาแน่นนี้นะคะจะขึ้นอยู่มวลหรือน้ำหนัก ของวัตถุนั้นด้วยนั่นเองนะคะเนาะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะความหนาแน่นของวัสดุนั่นเองนะคะ อ่ะ ตรงนี้ครูก็ยกตัวอย่างไปแล้วว่าอะไรนะไส้ดินสอเนี่ยสามารถนำไฟฟ้าได้นะคะที่มันไม่เกิดกระแสหรือไม่ไฟดูดเราเนี่ยเพราะว่ามันมีฉนวนไฟฟ้าก็คือมีไม้เนาะหุ้มไว้หุ้มในไส้ดินสอของเราไว้เพื่อไม่ให้ไฟดูดเรานั่นเองนะคะ ไฟดูดเรานั่นเองนะอ่ะต่อไปมาดูค่ะสำหรับวันนี้นะคะระดับชั้นป.3 นะคะเนาะคุณครูก็ไม่มีใบงานให้แต่ว่าจะมีกิจกรรมนะคะเป็นการทบทวนบทเรียนแบบสนุกๆนะให้นักเรียนเนี่ยลองไปคัดแยกอันไหนเป็นของเล่นอันไหนเป็นของใช้ให้นักเรียนลองไปเล่นสแกน QR code แล้วก็สามารถลงชื่อสแกน QR code ลงชื่อแล้วก็นักเรียนสามารถเข้าไปเล่นได้เลยนั่นเองนะคะเนาะสำหรับคำนี้อาจจะไม่มีใบงานให้นักเรียนเขียนนะคะแต่ว่าครูจะให้นักเรียนเนี่ยไปเคลียร์งานที่นักเรียนเนี่ยติดค้างไว้ว่าใครที่ยังไม่ได้ทำบทเรียนไหนให้นักเรียนรีบไปทำนะคะเนาะส่วนผู้ปกครองท่านไหนที่จะติดตามงานของนักเรียนก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวของครูหญิงได้เพราะว่าครูหญิงเนี่ยก็ ทยอยเช็คให้ผู้ปกครองแล้วนะคะคุณครูก็จะแคปหน้าจอแล้วส่งไปให้ผู้ปกครองนะคะที่ติดตามงานบุตรหลานของท่านนั่นเองนะส่วนใครที่ยังไม่เสร็จนะคะก็จะส่งงานนะคะก็ส่งเข้าไปยังในไดรฟ์เลยเพราะว่าคุณครูหญิงสร้างเป็นโฟลเดอร์ของรายชื่อของแต่ละบุคคลนะคะสามารถอัพลงในไดรฟ์เลยแต่ถ้าใครไม่สามารถอัพลงในไดรฟ์ได้ถ้าจะส่งในไลน์ส่วนตัวครูหญิงนะให้ผู้ปกครองสร้างเป็นอัลบั้มนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ใบงานสูญหายได้ด้วยเพราะว่าไลน์คุณครูอาจจะมีการเด้งแล้วก็อาจจะมี เนี่ยนะคะก็จะมี เหมือนช่องแชทมันหายอะค่ะนะคะเนาะก็จะให้ผู้ปกครองนี่สร้างเป็นอัลบั้มไว้ดีกว่านะคะเนาะโอเคนะคะสำหรับคาบนี้นะคะเนาะก็ไม่มีใบงานให้แต่จะมีกิจกรรมทบทวนบทเรียนแบบสนุกๆให้นักเรียนสามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะคะเนาะมาดูช่วงสุดท้ายช่วงสุดท้ายก็คือ reflective thinking นะคะจากคาบเรียนนะคาบเรียนนี้นักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้างนะคะให้นักเรียนลองคิดนะคะเนาะวิเคราะห์ดูว่านักเรียนได้รับความรู้อะไรที่เรียนกับคุณครูไปนะคะเนาะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับคำนี้นะคะเนาะคุณครูหญิงก็มีแค่นี้เดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าว่าครูหญิงจะสอนในหัวข้อเรื่องอะไรแต่รับรองว่ายังเป็นวัตถุเหมือนเดิมนะคะเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย